แต่เอาไปยังเบิ่งก็มีขี้
เอา เบิ่งเด้อพี่น้องหมูยอช
ตอนนี้ก็เป็นเด็กก็ดี
ชนิดนี้
ขึ้นกูก็ไปล่างแล้วจะ
อ่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
ผู้ประกอบการนี่
เอาเฮียงกันนี่เฮียงกัน
ผู้ประกอบการนี่ เอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบผู้บริโภคเด้อนี่เด้อ
เบิ่งมีตั้งแต่
ผสมถุงพลาสติกเด้อค่ะ เด้อผสมทิชชู่ข่อยก็ยอมรับได้อยู่แต่ว่าอันนี้มัน
มันกินบ่ได้เลยนี่
มันกินบ่ได้ค่ะ มันผสมไอ้
มันบ่ละลาย
อืม
ถุงพลาสติกมาเด้อค่ะนี่
เอ้ย
เออสิ
เต็มเลยค่ะ
จะไม่เฮ็ดกีฬาแห้งมาก
เออ
อืม
มันบ่แม่นแนวได้นี่
นั่นสิ
บัดคนกินสิเฮ็ดจังไดบัดนี้พี่
บ่แม่นนี่ถุงพลาสติก
เบิ่งพุ่น
พี่พี่พี่
เฮ้ย
โอ้ย
พี่ คุณ
ไหลก็อย่าไหลก็ได้
มันบ่แม่นค่ะ มันมีทุกเส้นเลยค่ะ
นี่นี่นี่เต็มเลยโอ้ยสิไปกินแนวไหนลงไปท้อง
เออ นี่
โอ้ยลงไป
นี่ตาย
เออ
ท้องนี่บ่อันนี้ละลายบ่เปื่อยเด้นี่
คำพ่อข่อยท้องอืดเบิดขึ้นแล้วแม่เมื่อคืน
โอ้ยแย่แย่แย่
เออ คันว่ามันคันว่ามันมีแบบ อันนี้มันก็บ่แม่นค่ะ มันมีทุกเส้นเลยค่ะ นี่ซอยมานี่ หมูยอไร้คุณภาพนะคะ สงสารผู้บริโภคด้วยใช้ตังค์ซื้อนะคะนี่
เอ้ย
กว่าจะหาตังค์ได้แต่ละบาทนี่
เนี่ย ส่วนแม่นเบิดมีทุกอันเลย
อ่ะแกะแกะออกแม่เนี่ย
อืม
แม่นหมดเลย น่ะ โอ้ย บอกให้เฮ็ดใหม่นี่เด้อจ้า
เออ
ข้อยกินนี่มันบ่สิพอพาเขาโรงพยาบาลนะมันพาเขาโรงเลยได้แน่นี่
เขาโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ยมันสิพาเขาโรง
จะทำก๋วยจับโรงทานค่ะพอดีมาพอหมูย่อแบบนี้กับบ่ไหวเด้อค่ะ เด้อ
แน่แม่นตัวนี้มันก็แม่นอยู่บ่ล่ะฮึคือปาดมีดปาดบ่เขานี่ว่าแม่นอยู่แล้ว อันหมูมาแล้วบัด
นะมีทุกเส้น มันไม่ใช่หมูนะคะนี่มันคือพลาสติกค่ะ
นี่นี่ นี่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  นี่นี่แม่นนี่นี่
เรียกเขาไปที่โตที่
มีดก็บ่เข้า โอ้
คุณ
เออ นี่ โอ้ยเจะขอสิกินแนวใดเด้อพี่น้อง นี่
เด็กน้อยเด็กเล็กกินกับ